เห็นไหมเนี่ย มันหนาเลย อันนี้ผมเอาน้ำเทลงไปนะ เอาน้ำเปล่าเทลงไปแล้วก็ รอไปประมาณสิบนาที มันก็แข็ง แข็งขนาดเนี้ย แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นน้ำครีมอะครับ มันก็ ถ้าเกิดมันหวานมาก มันก็จะแข็งช้านิดนึง แต่ถ้ามันหวานน้อยก็จะแข็งเร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับสูตรครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ไม่เอาน้ำรองนะ เราจะผัดที่ตัวกระทะเลย อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่า ขนาดน้ำเยอะๆ มันก็ยังแข็งหนาปึ๊กเลยครับเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันหลุดเป็นแผ่นเราก็กดปุ่ม ทำละลายครับ กดปุ่มทำละลาย กดปุ่มทำละลายไว้ เดี๋ยวมันก็จะหลุดร่อนเป็นแผ่นแล้วเรา เราก็จะจะหยิบออกไปอย่างง่ายดาย อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆแป๊บนึง กำลังจะทำละลาย พอเราปล่อยปุ่มปุ๊บมันก็จะกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งอย่างง่ายดาย ตอนนี้มันยังไม่ละลายครับ เนี่ยมันมันเป็นวงๆเห็นไหม มันก็จะเริ่มลอกแล้วเนี่ย เราลอกทิ้งไปเพราะว่าเราจะใช้ตัวกระทะผัดไอติม ใครๆก็เริ่มอาชีพนี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องในราคาที่ต่ำ เครื่องจักรเรา เราเอาให้ได้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าเราค่าแรงช่างเราถูกครับ ราคาแรงช่างเราประกอบถูกมากครับ ถ้าเราไปให้ที่อื่นทำก็แพงครับ เราประกอบได้เองเราก็ประหยัดราคาครับ ใครมีความรู้ทางช่างก็จะได้เปรียบครับในยุค สองพันยี่สิบ ถ้าใครมีความรู้ทางช่างก็จะสามารถทำอะไรได้ง่าย ทำอะไรได้ถูกครับ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ส่งมาให้ผม ผมจัดการ ทำให้ในราคาที่ไม่แพง ทำให้ดูเฉยๆ